ไม่นึกว่าจะมีอยู่บนโลกด้วย เปิด 8 อันดับกีฬาสุดแปลก มีการจัดแข่งขันจริงบนโลกด้วยนะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ กีฬาบนโลกนี้มีทั้งกีฬาที่คนติดตามมากและน้อยตามความชอบของแต่ละคน ซึ่งแน่นอนว่าไม่เหมือนกันครับ แต่ก็ยังมีกีฬาที่แปลกๆที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักบนโลกนี้อีกมากมายสำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดู 8 กีฬาสุดแปลกกันครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นมาฟังกันได้เลยครับ เริ่มด้วยอันดับที่ 8 ครับบอสซาบอลสำหรับกีฬาชนิดนี้นะครับ จะมีพื้นที่สามารถกระโดดได้สูงๆ สามารถใช้ได้ทั้งเท้าและมือ โดยกติกาและการทำคะแนนก็ไม่มีอะไรมากมายเลยครับ แค่ตีให้ลงพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามก็ได้คะแนนแล้วครับ อันดับที่ 7 แบกเมียวิ่ง กีฬาแบกเมียสุดที่รักนี้มีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ครับ กติกาง่ายๆตามชื่อเลยครับ ที่ผู้ชายจะต้องแบกเมียสุดที่รักของตัวเอง แล้ววิ่งแข่งขัน ใครเวลาน้อยที่สุดก็จะชนะไปครับ นอกจากจะเป็นผู้ชนะแล้ว คนที่ชนะยังได้เบียร์เป็นรางวัลเท่ากับน้ำหนักของเมียเขาด้วยครับ อันดับที่ 6 หมาเล่นโต้คลื่น ลักษณะการแข่งขันก็ตามชื่อเลยครับ โดยจะตัดสินกันด้วยความสามารถที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทรงตัวบนกระดานโต้คลื่นให้ได้นานที่สุด และความมั่นใจของสุนัขเมื่ออยู่บนกระดานโต้คลื่น กีฬานี้มันเริ่มต้นที่ซานดิเอโก ปัจจุบันมีการแข่งขันมากมาย ทั่วทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียครับ จนถึงตอนนี้เองการแข่งขันชนิดนี้จัดไปถึงระดับแชมป์โลกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับที่ 5 โปโลจักรยานล้อเดียว การแข่งขันสุดประหลาดนี้เป็นการจัดเอากีฬาโปโลที่เล่นบนหลังม้ามาประยุกต์นะครับให้เข้ากับรถจักรยานล้อเดียวครับ บอกเลยว่ามันดูวุ่นวายและตะลุมบอลกันมั่วไปหมด แต่ถ้าคุณได้ลองแล้วนะครับ จะรู้ว่ามันเป็นอะไรที่ยากและวุ่นวายมากสุดๆครับ อันดับที่ 4 โยนท่อนซุง กีฬานี้มีต้นกำเนิดมาจากชาวสกอตติชครับ มันเป็นกีฬาที่ให้ผู้เข้าแข่งขันโยนเสาไม้ขนาดใหญ่ที่เรียกว่าคาเบอร์ โดยผู้เข้าแข่งขันจะใส่กระโปรงลายสกอตเข้าร่วมครับ โดยกติกาการแข่งขันใครที่สามารถโยนท่อนซุง และส่วนปลายของท่อนซุงนั้นทิ่มพื้นใกล้ตัวมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไปครับ อันดับที่ 3 มวยหมากรุก กีฬาชนิดนี้เป็นการผสมเอาสุดยอดของการต่อสู้หมัดมวยมารวมกับหมากรุกครับ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องต่อยมวย 3 นาที และเล่นหมากรุก 4 นาทีครับ ซึ่งผู้ที่ชนะจะมีได้อยู่ 2 แบบครับ คือต่อยหมัดน็อกคู่ต่อสู้ หรือว่าลุกคาดบนกระดานหมากรุกนั่นเองครับ อันดับที่ 2 วิ่งแข่งกับชีส กีฬากลิ้งชีสมีการเล่นในประเทศอังกฤษครับ โดยใช้ก้อนชีสที่เป็นอาหารมาใช้เป็นกีฬา พวกเขาจะกลิ้งมันลงภูเขาครับ และวิ่งตามจับ กีฬานี้มันถูกจัดขึ้นมาร่วม 200 ปีแล้วครับ จนกลายเป็นประเพณีไปแล้ว ในแถบทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ ผู้เข้าแข่งขันที่สามารถวิ่งเอาชนะชีสหรือวิ่งตามชีสมาทันคนแรก ก็จะเป็นผู้ชนะไปครับ แต่ถึงกระนั้นเองกีฬาชนิดนี้ก็ได้ถูกยกเลิกไปในปี 2010 ครับ เพราะเป็นกังวลเรื่องความปลอดภัยนั่นเองครับ อันดับที่ 1 ปิดตาเตะฟุตบอลสำหรับกีฬาชนิดนี้นะครับ กติกาการแข่งขันคล้ายกับฟุตซอล โดยจะมีผู้เล่น 2 ฝั่งครับ ฝั่งละ 5 คน นักกีฬาทั้งหมดจะต้องปิดตาครับ ยกเว้นผู้รักษาประตู และข้างในลูกบอลจะมีก้อนกรวดใส่เอาไว้ให้รู้ว่าลูกบอลอยู่ไหนนั่นเองครับ